ตอนนี้เรามาถึง สะพานสายลุงนะฮะ
ตีนอยู่นี่
ป่าชายเลนนะโหสวยมากครับธรรมชาติมากครับ มาดามเป็นไงฮะ อากาศดีไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
โอเค ไปไปต่อ
สะพานสายลุง
ถึงจุดหมายแล้วนะครับ สะพานสายลุงอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ มา ไป ยินดีต้อนรับสู่สะพานสายลุงครับ สาวๆ เจอเลยฮะ เจอเลยฮะ ยืนก่อนถ่ายรูปรูปหนึ่ง ยืนถ่ายรูปนะครับขอภาพนิ่งหน่อยนะ นี่นะครับบรรยากาศฮะสะพานสายลุงฮะ ดูรอบๆนี่ครับ การดูรอบๆนะฮะ นี่เป็นป่าตรงกลาง
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
เดินไม่สุดครับเดินไม่สุด
ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อเธอแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คง
อ้าวยืนยืนยืนสุดเลยเดินไปสุด
เธอมีแผนกา
ไปสุด
ร
หันหลังก่อนหันหลังก่อนหันหลังก่อน
กลับแล้วครับเสร็จแล้วฮะ ถ่ายรูปไปประมาณร้อยภาพ <laughs> พูดไปงั้นพูดเล่นไปงั้น
พูดเล่นพูดเล่นแต่ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะ
นี่เรามาที่ตรงศาลเจ้านะฮะก็จะมี โอ่งสายลุงครับ <laughs> ด้านนู้นจะเป็นสะพาน กาหลก นะฮะอันนี้ ศาลเจ้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศาลเจ้าพ่อ กิมทงนะฮะ กิมเทงเอ่อกิมทง สวัสดีครับเด็กๆมาจากโรงเรียนไหนเนี่ย <laughs> มักกะสันหรือเปล่าเนี่ยเด็กมักกะสันเปล่า โอเคนี่เรามาศาลเจ้านะฮะ ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าเหรอ
ศาลเจ้าพ่อที่กิมลงกิมทงกิมลง เดี๋ยวเราจะข้ามไปสะพาน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชมโอ่งสายลุงครับด้านหลังเป็นโอ่งสายลุง
สวยมากเลยค่ะ
นี่นะฮะศาลเจ้าพ่อกิมทงฮะ อ่ะ โอเค
เดี๋ยววนให้ดูฮะดูโอ่งสายลุงเดี๋ยวก่อนนะครับไม่ใช่วิดีโอรอวิดีโอหมุนหมุนหมุนตามหมุนตามหมุนตาม นิ่ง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  ยืนสายถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสาม อ้าวมายืน
โอเค เดี๋ยวขอรูปนะครับนี่ฮะศาลนะ ศาลเจ้าพ่อกิมทงครับโอเคถ่ายรูปนะครับ
แสนจะดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่ง ถึงเรามันดีเท่าไหร่ รอบตัวไม่เคย